โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้อยู่กันกับ Crazy Wall นะฮะวันนี้เกือบพูด Sky Wall ละ โอเคครับเราจะมาต่อกันจาก part ที่แล้วนะครับผมที่เรา ได้ win ในคลิปแรกนะฮะ มันจะเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับผมนะฮะตรงไหนวะ โอเค จึ๊บ ถามว่าผมทำ texture pack ไหมก็ ยังไม่ได้คิดจะทำเลยฮะเพราะว่าโปรเจกต์ใหญ่ยังไม่เสร็จเลย เราโปรเจกต์ใหญ่เสร็จก่อนแล้วค่อยทำแล้วกันนะฮะ นี่ก็ใช้ texture pack ที่เพื่อนทำไปก่อน จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ไม่รู้เป็นไรชอบหูวี่ใช้แพ็คเดิมๆทุกครั้ง เป็นคนที่ชอบใช้แบบนี้นะฮะ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ ด้านหน้านี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี ลงมาหาเหมืองเฉยๆแค่เนี้ย แล้วเจอกล่อง เฮ้ย ทำไมเหมืองนี้เหมือนมันมีแร่น้อยผิดปกติ โอ้แบบนี้มันบุกกันทั้งเหมืองได้นี่หว่าเฮ้ย วันนี้มันอะไรเปล่า ไม่มี เนี่ย ก็ โอ้ย จึ๊บ โอ้ ได้ทองมาอีกแล้ว เรามา อยากสปีดมาก่อนเลย มา ตัวมีเยอะอยู่นะ แต่ก็ ยังไงดี เดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิด จึ๊บไป ปาก่อนเลยก็ได้ ชึบชึบชึบ จุ๊บ วิชั่น แค่นี้จุ๊บ วิชั่นนั่นแหละ จุ๊บจุ๊บ ดู5กันเลยทีเดียว เกาะเพชร ชึบชึบโอเคขอบคุณครับ เรามีทองอยู่เหลืออยู่6ก้อน เราควรจะใช้มันในการทำ เป็นถึงผมไม่ชอบยาเหี่ยว จะแม้จะดีก็เถอะ ไม่เอาอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ ชึบชึบ โอเคพอแล้วเนาะหมดละ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนอะไรเห็นอะไรแป๊บๆนี่มันต้องอย่างนี้ งั้นก็เซอร์เฟส โอเค เอา มีอีกโอ้โห มีคนไม่ชอบใส่เสื้อฮะ โพซิชันพอดีด้วย นี่กัน ใครแพ้ใครชนะผมไม่รู้ ไปแล้วโว้ย ไอ้นั่นมันกวนไหมไอ้นั่นมันกวน อย่าอย่า เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ มี first kill bonus ด้วย เจอเกือบโดน จอ เอาติดติดติด ชึบโดน โดนแฮะโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ อุ้ยอย่าอุ้ยมันเหมือนแฮกเลยอะ อุ้ยอย่า ไม่รู้เป็นไรนะ <laughs> เวลาจะแพ้ชอบอุยยาอุยยาตลอดเลย ยาสปีดอยู่ไหน ชุบ มีหัวสามหัว เอา healing armor armor ชุบชุบ ชุบ ชุบโอเคขอบคุณมาก โอ้โหสุดยอดละ โอเคในว่าผมหมดแล้ว ไปเข้าสู้กันเราก็ไปแจมด้วย โอ้ยมัน teammate กันนี่ว่าเฮ้ย โอ้โหตายแล้ว teammate แพ้ทั้ง มันแพ้นะไม่ใช่ผม ให้มีคนบอกให้ เดี๋ยวก็ให้กลับแป๊บหนึ่ง I'm you อ๋อโอเคโอเค โอ้คนนั้น โอ้เยี่ยม พี่น้องพี่น้องบอกพี่น้องบอกพี่น้องบอก แล้วคุยเพื่ออีก3คน จึ๊บ จึ๊บโอ้โหพลาดแล้วเพื่อน โอ้โหมันตีติดไฟเฮ้ย โอ้โหมันเหมือนแฮกมากชิบหายเลย นะฮะ บางทีเราก็ไม่ควรจะแพงแฮกนะฮะ เอ้า โอเคนะครับผมก็จบ part นี้ไปเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบสวัสดีครับ